ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแก
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุคนนะครับ
นค
ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับ
รพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย
วันนี้บ่าวแอดก็จะพามาอัปดงอัปเดตนะครับคอกหมูป่าบ้านๆของบ่าวอีบ้านอ้นนะครับ
เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกหกครอบครัวผู้
ว่าจะเป็นแบบใดโตใหญ่ส่ำใดแล้วเพิ่นสิปล่อยได้ได้บาดนี้เนาะพี่น้องถึงเวลาย้ายบ้านเลยนะพี่น้อง
คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้น
เตรียมมาเบิ่งมาชมนำกันใครสนใจนะครับทักทายเข้ามาครับ
อ้นสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน
ศูนย์แปดห้าสองเจ็ดแปดศูนย์แปดสี่หก นะครับโทรเข้ามาถามได้เลยเนี่ยกำลังตะมุตะมิเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไปเบิ่งไปชม
หมู่บ้านพอเพียง เคียงคู่คุณ ธร
ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับ
รม ค่าล้ำประเพ
เป็นลูกเป็นหลานคือเก่าเด้อพี่น้อง
ณี วัดพอสี
อ่ะตามมาเบิ่งนำกันครับ
รวมใจ สดใสข้าวใน
ก็จะพามาเที่ยวมาชมนะครับเนาะเจ้าของฟาร์มแล้วนะครับ
ยางพารามากลาย
สวัสดีครับบ่าวอีนะ
คร
คำขวัญที่
ครับ
ับ
เราภูมิใจชื่อเสียงลือไกลคือเกียรติศักดิ์ศรี
ตึกแฮได้กินปลาไข่อาเมียใหม่ได้ลูกพร้อมบุญสั่งแต่หลังพี่น้องเอ้ย
บ้านมูลอนถิ่นคนดีมีคุณธรรม
วันนี้บ่าวแอดก็จะมาเยี่ยมอีกแล้วคุณพุทโตเติมไปอีกแล้วเนาะครับ อ่า เป็นยังไงอ่า
พอเพียงลาดล้ำตามหลักปรัชญามันสามัคคี
ใกล้จะได้ย้ายบ้านเลยเนาะ
ครับ
พร้อมแล้วเนาะปีใหม่แล้วนะ
ครับผม
แหล่ง
เตรียมตัว
ครับผม
ภูมิปัญญามูลมังปู่ย่าคุณค่าทวี
แล้วเนี่ย อ่าจะเป็นตะมุตะมิแบบใดเดี๋ยวพาบ่าวแอดมาเบิ่งกับบ่าวอีนะครับเนี่ยเนี่ย
เชิญทุกท่านมาสุขี
เนี่ยเบิ่งแน่
เราทุกชีวียินดีต้อน
จักเดือนแล้วครับเนี่ย
สองเดือนแล้วครับผม
รับ
สองเดือนแล้วพี่น้อง เบิ่งแน่เนี่ย
สนใจติดต่อเลยครับ
เนี่ย ครับ อ่า ลูกหมูป่าของบ่าวอีเนาะครับ เบิ่งแน่นี่พี่น้อง พร้อมย้ายบ้านเลยเด้อ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์แปดห้าสองเจ็ดแปดศูนย์แปดสี่หก เนาะครับ เนี่ย ตรงนี้คือบ่าวอีเพิ่นก็แยกออกแล้วเนาะบ่าวอีเนาะ
ครับครับผม
เพิ่นก็แยกออกจาก
ของนี้หมดนะครับของนี้หมดแล้ว
อืม
เคียงคู่คุณ
ของนี้ยังเหลือของนี้
ธรรม
อีกคอกนี้ก็เหลือจักตัว
ค่าล้ำประเพ
ตัวเลยกระจองไว้แล้วครับจับ
เขา
ณี
เงินแล้ว
วัดพอสี
อาจองไม่หมดแล้วเขาเอาไปแล้ว
รวมใจ
หกตัวนะเขาเอาไปแล้วแมันบอก
ครับผม
สดใสข้าวใน
แล้วก็เหลือนี่ก็
ยางพารามากลาย
เขาจองหมดแล้ว เนี่ย
คำขวัญที่เรา
เหลือแต่ของนั้น
เหลือคอกนี้ทีเนี้ย
ภูมิใจชื่อเสียงลือไกลคือเกียรติศักดิ์ศรี
แล้วก็ วันนี้ อ่า ก็เริ่ม
บ้านมูลอนถิ่นคนดีมีคุณธรรม
ทยงทยอยมาแล้วจากกรุงถอกกรุงเทพ เนี่ย เตรียมตัวเนาะ
จับ
พอ
จน
เงินแล้วของนั้น
เพียงลาด ตามหลักปรัชญามันสามัคคี
ผลิตบ่ทันบ่ล่ะพี่น้อง เนี่ย สุดปังสุดงามในอาชีพการเลี้ยงหมูป่า
แหล่งภูมิปัญญามูลมังปู่ย่าคุณค่าทวี
เราจะเลี้ยงหมูป่าแบบนี้กับบ่าวอีนะเราจะ อ่าแชร์กันเนาะ
เชิญทุกท่านมาสุขีเราทุกชีว
ว่าคอกเรายังตัวเล็ก คอกบ่าวอีตัวใหญ่ มันจะเป็นธุรกิจเลยพี่น้อง
ยินดีต้อนรับ
ในการเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะเนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเบิ่งในพี่น้อง
ง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายเบิ่งแน่เพิ่นทิ่มหญ้าให้กินหญ้าหวานหญ้าเนี่ยปงเนี่ยเปียเบิ่งพี่น้องสีสันตะมุตะมิเห็นบ่เนี่ยคอกนี้อ่าจักโตเนาะสิบ
สอง
สิบสองคอกนี้น่ะแม่แม่ตัวเนี้ยเนี่ยอ่าเลี้ยงหมูป่าผสมเนาะเนี่ยลูกดกโตเร็วคืนทุนไวกำไรงามเนี่ยสร้างความดีอกดีใจให้คนเลี้ยงแบบเบาอ่าอีบ้านอ้นของเราเนาะนี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์พระกสกุลเองทีนี้หลังจากเราจะไปทับมีแต่น้ำละห้าร้อยห้าร้อยเนาะทีนี้เราจะมาขุนพ่อพันธุ์เองแม่นบ่เนี่ยเป็นยังไงความรู้สึกในการเลี้ยงหมูป่าจะต่อเติมไปอีกบ่
ครับต่อเติมไปเรื่อยๆครับ
ตรงนี้ทีนี้สิเก็บไว้แม่พันธุ์อยู่บ่
ครับถอดว่าเป็นแม่พันธุ์นำครับจากคู่หนึงครับคู่หนึงสองตัวครับ
สักโตสองโตบ่ อืม อ
ไว้เทืนแม่มันเอากระทอดเอาแม่ละตัวสองตัวครับ
ม ครับ
ทอดไปทุกรุ่นครับ
การเลี้ยงน่ะยากง่ายขนาดใดเนาะครับการเลี้ยงคือที่แบบเราเริ่มอ่าเลี้ยงไปขยายไปเรื่อยๆมันเริ่มหลายการให้อาหงอาหารเรามันมีหยังอยู่บ่ครับอ่าเกี่ยวกับแบบโอ๊ยท้อเด้แบบนี้น่ะเป็นลดต้นถกต้นทุนของเราหั้นนะ
ครับบ่มีปัญหาหยังหลายครับแค่เราให้กินปริมาณเท่าเก่าครับ
อ๋อ
มันก็บ่เปลืองครับ
ครับ
เราเคยให้ส่ำใดให้ส่ำนั้นไปเรื่อยๆครับพอแม่ลูกอ่อนก็เพิ่มแน่
อืม อ๋อ
เพิ่มแน่แต่แม่ลูกอ่อนครับถ้าบ่แม่นแม่ลูกอ่อนก็หมูธรรมดาก็ให้กินธรรมดาครับมันก็บ่ถึงกับเปลืองหลายครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ต้นทุนก็ต่ำอยู่ครับ
ช อันช่วงนี้เนาะที่เราแยกแม่ออกแม่เพิ่นก็จะผอมไปดิมันบ่ต้องตกใจเนาะเพราะมันเป็นแบบนี้สักพักหนึ่งเราก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ขุนแม่ให้แข็งแรงเนาะให้มดลูกเขาอู่
ครับครับ ครับ เดือนสองเดือนก็อ้วนแล้วครับอ้วน หมดลูกเข้าที่ก็คือผสมได้ครับ
อืม ผสมได้เลยเนี่ยสูตรง่ายๆของการเลี้ยงหมูป่าบ่ยุ่งยากบ่ซับซ้อนหยังเนาะเนี่ย
ครับผม ทำก็เฉลี่ยไปเดือนละตัวต่อกระสอบครับเฉลี่ยไปแล้วกระสอบหนึ่งก็สิได้เดือนหนึ่งอยู่ได้เดือนหนึ่งครับ
อืม เผลอๆ บ่าวแฮนสิกระซิบเพิ่นขายขี้หมูซื้อห้ำแทบบ่ได้เอาเงินเจ้าของอ่านั้นเลยเนี่ยสูตร
เบิ่ง
ลับของเพิ่น
ตัวนี้
เบิ่งแน่นี่เพิ่นเอาขี้หมูมาเพิ่นจะมาญาดกันเด้พี่น้อง
เบิ่งขี้หมู ตะเอาครับตะหมูครับ
เบิ่งแน่นี่
หายากก็ปลูกไว้ให้กินน้ำครับ
อืมหญ้าเพิ่นจะปลูกไว้เนี่ยแต่ถ้าบ่าวแอดถ้ามันมีไก่ด้วยมันเลี้ยงไก่มันมากินขี้หมูขี้หมูเพิ่นก็จะมาตากไปเนี่ยกระสอบเท่าไหร่นะ
ถุงละสี่สิบบาทครับ
ถุงละสี่สิบบาทหนึ่ง
โอพอกันใส่ตัก
บ่พอกัน
ใส่ตัก
เนี่ย เพิ่นมีเวลา
ใส่ผัก
เนี่ย
ช่วงนี้นะเขาปลูกผักหลายครับ
อืม คนอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าหลายเบิ่งแหน่
ผักนิยมเอาขี้หมูใส่
ทางพู้นเพิ่นก็ปลูกหนานบักพริก
ขี้งัวนี่มันขี้ฮ้อนขี้งัวมันฮ้อนครับบ่นิยมแถวบ้าน
อืม อืม
ขี้งัวมันฮ้อนครับ
ใส่ผักน่ะบ่ ใบมันจะเปื่อยเนาะ
อืมขี้งัวมันออกฮ้อนต้องเอาขี้หมูใส่ใบขี้งามเขียวนาน
เนี่ย เพิ่นจะเอามาไว้เนี่ย พอได้เป็นค่าห้ำให้หมูเพิ่น เนี่ย ส่วนผักทางพี้ นี่เห็นบ่เนี่ย ที่เพิ่นปลูกไว้นี่เห็นบ่เนี่ย
หน้าไว้หมูอันนี้ก็ลดต้นทุนไปอีกครับ
อืม ลดต้นทุน เพิ่นสิสับๆๆๆๆเห็นบ่เนี่ย
ประหยัดทำไปนำครับ
เนี่ยเห็นบ่ เนี่ย เพิ่นเตรียมไว้เบิดแล้ว ปลูกผักหญ้าไว้เนาะครับเนี่ย
ประหยัดทำเงิน
อาหารลดต้นทุนของเพิ่น เนี่ย ถ้าเป็นหน้าฝนเนาะ อ่า ก็จะเป็นหน่อหมอกหน่อไม้เนาะ
มะฮุ่งครับมะฮุ่งกินได้หมูนี่
อืมบักหุ่ง <laughs> บักหุ่ง เนี่ย เบิ่งแน่นะคอกหมูป่าเพิ่นทางนั้น
มะฮุ่งก็กินได้ครับมะฮุ่ง
อืม คักหลายในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้าง
ต้องเติมไปเรื่อยๆครับพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม พัฒนา บัดนี้เราก็ข้ามสายพันธุ์ไปเรื่อยเนาะ แต่เราบ่ถิ้มในจุดตรงนี้ คือ อ่า ต่อไปบ่าวแอดก็จะไปหาพ่อพันธุ์เลือดสูง
อืมแม่พันธุ์ใหญ่นี่แม่พันธุ์นี่ก็สมแล้วครับ
มาใส่ อืม เนี่ย ตรงนี้ผสมเรียบร้อย เนี่ย
สมเรียบร้อยครับแม่ใหญ่ลูกก็ออกมาก็ใหญ่เร็วครับใหญ่เร็วใหญ่ไว
อืม อืม ใหญ่ขนาดตัวเนี้ย
อืม
เนี่ย
ลูกออกมาก็ ใหญ่ไวครับ
เนี่ย
ในขายเร็วโตเร็วใหญ่เร็ว
ตัวเบ้อเร่อเลยนะพี่น้อง
แม่พันธุ์ใหญ่ลูกก็ใหญ่
ตามหลักแล้วบ่าวแอดแต่ก่อนนะกลัวมากเลยนะ หมูป่าน่ะ แต่เพิ่นจะคุ้นชินกับกลิ่นคนที่เพิ่นเลี้ยงเนาะ เพิ่นจะฮู้ เนี่ย
เป็นกันเองครับเชื่อหมูมีหยัง
อืม แต่ถ้าเพิ่นคลอดลูกมื้อใด แต่เราเข้าไปใกล้มันบ่แม่นกลิ่นของเพิ่น เพิ่นร้ายใส่เด้อพี่น้อง อืม
มาเล่นกับมันได้ครับหมูป่า
อืม นี่คุณ เนี่ย จะเป็นพ่อพันธุ์ เนี่ย แป๊บเดียวเองนะเพิ่นเอามาน่ะ
นอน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 
อืม
นอนลงนอนลง
ฮะ บอกให้นอนก็นอนเด้อพี่น้อง ฮะ ฮะ
นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง
ปัญหาหลุดคงหลุดคอกไปเพิ่นก็บ่ไปไสเนาะ
ครับ
เพิ่นก็อยู่ในนี้
หลุดคอกมันก็ไปบ่ไกลอยู่ในคอกบริเวณคอก
ใน
อ่ะเอาอาหารล่อครับ
ในคอก ในคอกของบ่าวอีเนี่ยที่เลี้ยง เอ่อ ลูกหมูหลายๆเนี่ย มีหยังเกี่ยวกับท้องสงท้องเสียอยู่บ่บ่าวอี
บ่มีปัญหาครับ
อืม
เพราะว่าเรา กะ
เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมไว้ครับ
กล้วยน้ำบกน้ำว้า
ไว้นะว่าใบมะขีดาต้มมากินครับผิดปกติคือต้มก๋วยกระเพราเลยครับ
อืม โอ
เอากินแท่น้ำ
้ อืมๆๆๆ
มันก็เลยจิบ่มีในจุดนี้ครับ
อืม
พอเบิ่งอาการของหมูว่าเออผิดปกติแล้วเนาะเราให้กินก่อนเลยครับ คือตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ คือบ่ท่าให้มันปิด
อืม เพราะว่าจุดเกิดจากบ่าวแอดคือเป็นเลือดชิดมาแล้วแต่ก่อนน่ะทำให้ลูกหมูสูญเสีย
อือฮึ
ไปเกือบคอกหนึ่งเลยนะของบ่าวแอดน่ะ มันเลยเป็นประสบการณ์ที่เอามามาแชร์กัน ว่าถ้าเป็นเลือดชิดจะเป็นโรคเป็นภัยตลอดเนาะพ่อเดียวกันพ่อพ่อเดียวกันเบาะสายเลือดเดียวกันเนาะ
อืม
เออ มันเลยจะทำให้ท้องเสียเป็นโรค
สังเกต สังเกตขี้มันครับ อุจจาระมันนี่แหละ
อืมเป็นน้ำเหลว
อ๋อ เป็นเป็น เป็นช็อตครับ แล้วก็สีขาวๆ
ๆอืม
ถือว่าผิดปกติแล้วครับนี่ เขาเรียกว่าขี้ขาวเนาะ
อืม อืม
ขี้ขาวหรือว่าขี้ไหลนะมันจะขี้ขาวเหมือนช็อตครับ
อืม
ออกมามันจะไม่เป็นก้อน ปกติขี้หมูมันจะเป็นก้อน
อืม
อันนี้มันเป็นขี้ขาว เหมือนกับช็อตออกมาเลยแต่มันขาวๆจังหน่อย
อืม
หรือว่าผิดปกติแล้วครับนี่คือหายาให้กินหรือว่า
อื ม
พื้นบ้านเฮากะคือสมุนไพรนะครับ
แม่น
ต้มใบบักชีดาพวกกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับมาให้กินครับ
เออ หรือว่าจะเอาแบบกล้วยสุกให้เพิ่นกินแม่พันธุ์ก็ได้เนาะ
ครับ ถ้ายังกินนมอยู่คือให้แม่กินครับ เพราะว่าให้แม่กินลูกก็กินนมนำแม่
อืม แม่น
ก็คือถ้ากินนมนำแม่ก็อยู่ในนมแม่ของแม่หั่นล่ะ จะเฮ็ดให้ลูกหยุดขี้ไหลครับ
อ๋อ ครับ พร้อมแล้วเนาะ
ถ้า
เดี๋ยวนี้ นะพร้อม
ถ้าถ้า ถ้ากินอาหารเป็นเฮาก็เอากล้วยให้กินเลย หรือว่าปล่อยกำพร้ำให้กินเลย
อืม
ตอนนี้ก็พร้อม พร้อม พร้อมที่จะออกแล้วครับตอนนี้
<chuckles> พร้อมใครสนใจ
เอาใครสนใจก็คือมาเบิ่งได้เลยครับ
ทักทายกันมาเลย
ลูกแม่นี่ครับ
แต่ที่คนที่ทักมาก็อยู่ไกลกันบ่มีไปส่งเนาะ
ครับ มาเบิ่งเอาครับ
เดี๋ยว
อย่าติว่าหมูน้อยหมูหยัง
อ่าเออ บ่าวแอดกำลังกับบ่าวบ่าวอีบ้านอ้นกำลังศึกษาอยู่ในการส่งเนาะครับ เพราะว่า อ่า ส่งทางไอ้อันนะเขาเรียกอะไรอย่างเนาะที่เขาส่งอะ ส่งพวกไก่พวกหมูพวกอะไรน่ะเนาะกำลังศึกษาอยู่ครับ แต่ละตัวแต่ละตัวที่บ่าวอีบ้านอ้นของเราเนาะครับ ฟูมฟักเนาะน่ารักตามุตามิเบิ่งในพี่น้อง เนี่ย พร้อมย้ายบ้านแล้วเนี่ย เพิ่นก็ให้กินอาหารแบบพื้นๆตามหลักแล้วถ้าถ้าเราเลี้ยงหมูป่าเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นไม่มีส่งกลิ่นอะไรเลย แต่ถ้าเราเลี้ยงหมูหมูขาวเนี่ย มูลหรือว่าขี้ของเพิ่นนะจะมีกลิ่นเนาะตรงเนี้ย อันนี้ไม่มีเลยมันกินผักกินหญ้าเบิ่งพี่น้อง กินง่าย ๆ เนี่ย เพิ่นก็ อ่า ได้จักมื้อแล้วเนี่ย อันอันอ่าให้เพิ่นแยกแม่เพิ่นน่ะฮอดสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วบ่
แยกแม่นี่มันก็สองเดือนแล้วครับแปดสัปดาห์นะครับนี่แปดสัปดาห์
อืม จักจักมื้อให้ให้แยกออกจากแม่เนี่ยนะ
เอ่อเดือนครับ ถ้าเลี้ยงก็เดือน
เดือนหนึ่ง
เพราะว่าให้มันเจริญเติบโตนะครับ
อืม
คือแยกเร็วหลายมันก็สิยอดครับ
แม่น
เดือนนึงยังยังช้าครับ
แม่น
หนึ่งเดือนหรือสี่สิบห้าวันประมาณนี้แหละครับ
ถ้าเราแยกเร็วเนาะแม่พันธุ์ของเราก็ก็จะมีอ่าจุดตรงที่อ่าราวนมเพิ่นมันจะทำให้เพิ่น
แป้งนม
เออ มันเพราะว่าบ่าวแอดเคยเอาไปเลย แยกออกแบบเราไม่ได้นับวงนับวันมันมีมันต้องมีสูตร แยกลูกกับแยกแม่ด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ย แม่พันธุ์ตัวนี้เพิ่งจะแยกออกเนาะลูก
แยกเร็วกับลูกยอด
แม่น
เออแยกถ้าคนแยกเร็ ลูกมันจะยอด
ลูกเพิ่นก็สิยอด เนี่ย
ธรรมชาติสงัดมันจะสงัดเลย
เนี่ย พร้อมหิวแล้วเนี่ย เนี่ย ขนมันก็สิป่ง
สงัด
สักพักหนึ่งบ่าวอี้เพิ่นก็สิอ่า
เตรียมอาหารพร้อม
เตรียม ความพร้อมให้มดลูกเพิ่นเข้าอู่จับเจือเนาะให้แม่แข็งแรงจับเจือแล้วบัดนี้ก็เฮาก็มันสังเกตให้เป็นได้เนาะการเลี้ยงหมูป่าเนาะบ่าวอี้เนาะในการเลี้ยงหมูป่าน่ะ ให้สังเกต ถ้าสังเกตไม่ดีอ่าไม่เป็น เหมือนที่บ่าวแอดเคยเรียนผิดเรียนถูกมาแต่ก่อนน่ะ เพราะอะไรสังเกตตอนแม่พันธุ์น่ะ ที่พร้อมผสมน่ะ เราต้องสังเกตแบบใดเนี่ย จุดจุดจุดหลักเลยคือต้องสังเกตให้เป็นเวลาเพิ่นติดสัดตัวเมียน่ะ ที่เราจะผสมน่ะ ถ้าเราผสมอ่าไม่ใช่ว่าคิดจะมาผสมก็ผสมเลยไม่ใช่นะครับ ต้องสังเกตนะครับ ที่บ่าวเอสกับบ่าวอีเคยแนะนำตลอด เราจะสังเกตอวัยวะเพศของตัวเมียมันจะแดงเป่งอ่าแต่ถ้าผ่านการมีลูกแล้ววันสองวันถ้าขึ้นเอามือกดเบื้องหลัง แล้วอ่าเพิ่นบกกระดุกกระดิกน่ะเอามาใส่ได้เลยเนาะครับตัวพร้อมผสมแล้วเอาตัวผู้มาติดแน่นอนเนาะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ การเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้แก่ครอบครัวเป็นอาชีพเสริม เนี่ย ต่อไปก็เริ่มจากเงินหลักพันสู่เงินหลักหมื่นได้ปะเนี่ย จากหลักหมื่นก็ต้องเป็นแสนได้พี่น้อง เพราะว่าอย่างถ้าเรามีแม่พงแม่พันธุ์ของเรา อ่า วางไว้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวทีนี้คิดดูพี่น้อง แล้วก็ออกลูกประมาณเนี้ยแต่ละ อ่า แต่ละคอกแต่ละคอก บวกลบคูณหารเอาเนาะพี่น้อง สุดปังสุดงาม แต่เราก็ต้องเรียนรู้เสริมสร้างไปด้วย เพราะว่าอะไร ในการเลี้ยงหมูป่า อาหารลดต้นทุนเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ห้ำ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 ให้กินอย่างเดียวเปลืองนะพี่น้องไอ้กระพวกอาหารนะเปลืองนะพี่น้อง ขอบอกขอเน้นขอย้ำเลยนะตรงเนี้ยน่ะ เออ ต้นทุนต่ำกำไรงามเนี่ย ออกลูกดกเนี่ย ถามบ่าวอีบ้านอ้นได้เลย เนี่ย คนที่เพิ่นมีประสบการณ์จะมาเรียนรู้หรือว่าจะมาเบิ่งมาชมได้เนาะ
ได้ครับมาชมได้
พาพามาเบิ่ง
มาเบิ่งได้มาคุยกันได้ครับ
ก่อนที่บ่าวแอดกับบ่าวอีจะมาทำในตรงนี้บ่าวแอดกับบ่าวอีก็ไปหลาย ๆ คอกเนาะไปศึกษาไปดูงาน ไปเบิ่งคอกแต่ละคอกมันสายพันธุ์ใดที่มันดีที่ว่าอยากเลี้ยงแล้วมันโอเคเนาะบางเจ้าน่ะอ่าจริงอยู่สายพันธุ์เลือดร้อยมันก็ออกลูกน้อยเนาะมันมาตอบโจทย์ให้เราไม่ได้ เราต้องการตรงนี้ใช่เปล่าแต่ราคาของเขาก็มันก็คุ้มอยู่ แต่มันได้ลูกน้อยเนาะแต่
เรา พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ
อืม
พัฒนาสายพันธุ์แบบได้ได้ลูกเยอะ
อืม
โตไวครับ
ไม่เป็นน้ำมันบัวหลายเนาะ
น้ำมันน้อยครับ
อืม เนี่ยมันกินหญ้ากินอะไรเนี่ยมันจะทำให้
มันน้อย แม่น
อ่า ไขมันมันบ่เยอะ ไม่ต้องเลี้ยงหมูให้อ้วนเขาบอกถ้าเป็นหมูป่าน่ะ ประมาณเนี้ย เนี่ยกะว่าโตจักโลครับเนี่ย
นี่ก็แปดโลแล้วครับได้เลย
อืม อืม
เจ็ดวันจะชั่งดูแล้วครับ
ตะมุตะมิเลยน่ะ
ประมาณแปดโล
คักหลายดีหลาย
ได้
พี่น้องเบิ่งแหน่อืม ตะล่อนอยู่เบิ่งแหน่สีสันพี่น้อง
อืม มีซื้อก็มาคุยกันได้บ่ว่าหยัง
อืม บ่ได้พ้อกันเด้พี่น้องเอ้ยนี่นะถ้าเบิ่งเด้อเนี่ย เนี่ย ไอ้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ทักบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะแต่แต่ละแต่ละคนที่ทักมาก็อยู่ใกล้กันเหลือเกินเนาะ ข้ามจังหวัดมาเนาะอาจจะได้อยู่ กึ่งกลางระหว่างจังหวัดนครพนมแบบเนี้ยสกลนครเนาะมุกดาหารแบบนี้น่ะถ้าสนใจเนาะครับมาพูดมาคุยกันได้เนาะครับทักทายเข้ามาเนาะ เนี่ย
มาเบิ่งก็ได้ของบาวี บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ
แต่ละตัวแต่ละตัวบ่าวอีพงบพงมเนาะครับไม่ได้ดูแลอะไรมากมายให้อาหารเช้าแลงเนาะ แล้วก็มีอ่าผักมีหญ้ากระถิ่นให้เพิ่นกินเนาะกับพี่น้องแต่ละตัวแต่ละตัวเบิ่งแหน่
กินง่ายอยู่ง่าย
อืมกินง่ายอยู่ง่าย
ผักมีสี่ซองกล้วยอ้อยซอยปี
อืม
กินอย่างไร
เบิ่งแหน่นี่แต่ละตัวตะมุตะมิเด้อพี่น้องอืม เห็นแล้วก็คักหลายเนาะครับเนี่ย จุดเริ่มต้นเนาะครับที่การเลี้ยงหมูป่าเนาะ จากไผ่กับหัวเราะนะตอนเราที่ยังไม่มีผลผลิตออกมาให้ดูเนาะเพื่อนเขาก็หัวเราะนะ ทำไมไม่ไปเลี้ยงวัวเขาบอกนะ แต่ถ้ามาคิดบวกลบคูณหารไปแล้วก็วัวก็ดีเนาะพี่น้อง
คนละอย่าง
อืมดีคนละอย่างนะ ตัวนั้นก็จะเป็นธนาคารของครอบครัวตัวนั้นน่ะเป็นเงินก้อนใหญ่เนาะแต่ตรงนี้
ครับ
ปีหนึ่งมันก็สร้างรายได้ให้เฮาที่บ่าวเอสเคยบอกไว้เนี่ยถ้าคิดว่า อ่า ตีอย่างต่ำมาตัวละพันเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าปล่อยเนี่ย
ของนี่ก็หมื่นนะครับหมื่นสอง
เออหมื่นกว่าแล้วแล้ว มันมีแม่พันธุ์หลายๆตัวนะมาคลอดพร้อมกันนะพี่น้องมันจะเป็นเงินหมุนเวียนในครอบครัวเลยนะพี่น้อง เนี่ย มันเป็นอาชีพเสริมที่สุดปังสุดงามที่บ่าวแอดกับบ่าวอีเคยอ่าอยากแนะนำเนาะก็อยากส่งเสริมตลอดเนาะครับ บัดนี้บ่าวแอดก็จะถามเนาะครับเนาะบ่าวอีบ้านอ้นเนาะในการเลี้ยงหมูปงหมูป่าอยากให้แนะนำมือใหม่ที่เพิ่นสนใจที่อยากหันมาเลี้ยงอ่าเป็นอาชีพเสริมในตรงนี้อ่าจุดเริ่มต้นที่บ่าวอีน่ะพาเฮ็ดมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นน่ะ เฮ็ดแบบใดก่อนนะครับ ก่อนวางรากฐานที่เราจะมาเลี้ยงหมูป่านะครับ
ก็คือเราไปเบิ่งหมูนะครับ ศึกษาเบิ่งหมูจองหมูแล้วก็มาทำโรงเรือนครับ คือเฮ็ดคอกนี่ล่ะครับ คอกก็บ่ต้องพิถีพิถันหยังหลายครับ เฮ็ด
อืม
ง่ายๆซะก่อนนะครับเนาะ มีหยังก็เอามามุงซะก่อน
ครับ
พอเราได้ขายหมูขายหยังไปแล้วเราจั่งขยมขยายในพัฒนาขึ้นมาครับ
อืม
ทีแรกเราก็มีหยังก็เอามาเฮ็ดเศษไม้เศษหยังนี่นะครับ เอามาเฮ็ดซะก่อน
อืม ไม้แถวบ้านเราไม้ยูคงยูคาเนาะ
ครับ เออ ไม้ยูคายูเคอนี่นะ ไปพวกมามาตีใส่ซะก่อน พอกันแค่บ่ให้มันออกครับ
อืม
เพราะหมูซุที่ หมูซุมนี้มันบ่ดื้อครับ
อืม
ก็คืออยู่ธรรมดาแหละครับ เราก็มุงแค่บ่ให้ฝนตกห่ำใส่จักหน่อยเป็นผ้าใบผ้าหยังก็ได้ครับเอามาใส่ซะก่อน
ครับ อืม
คือว่าเราบ่ต้องลงทุนหลาย ถ้าเราเฮ็ดคักเฮ็ด ดีๆมันก็สิลงทุนสูงครับ
ครับ
อืมทั้งซื้อหมูแน่ทั้งซื้อเฮ็ดโรงเรือนแน่ครับ มันก็สิลงทุนสูงคือเรา
อืม
เฮ็ดง่ายๆนะครับ
ครับ
อืมเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดคอกใหญ่เฮ็ดน้อยๆก่อนพอเราได้ขายหมูแล้วได้ทุนได้กำไรเราจั่งขยับขยาย
อืม ครับ
จั่งหาไม้หาตอกมาต่อเติมขึ้นไปอีกครับเรื่อยๆเฮ็ดหลายเลยเทื่อเดียวบ่ได้ครับต้นทุนมันสิสูงเราก็เฮ็ดคอกน้อยๆนำคอกนำหยังไปก่อนนะครับ
อืม อืม ค่อยศึกษาไปเนาะครับ
ครับค่อยศึกษาพอได้ลูกได้เต้ามาแล้วเราก็ค่อยขายหมูออกไป
อืม
อืมจงไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นำแน่ครับ
ขยายไปเรื่อยๆอืม
มันก็สิบ่ได้ลงทุนบัดนี้ตีทุนคืนตื้นขึ้นมานะครับ
ครับ
เออมันเหลือจากซื้ออาหารเราก็มาต่อเติมเลยนะครับ มาเฮ็ด
อืม
หลังคมหลังคามันก็หลังจากเป็นผ้าใบก็เป็นสังกะสีไปครับสังกะสีก็มีสังกะสีเก่าก็เอามามุงเสียก่อน
ครับ อืม
เอามาเฮ็ดเสียก่อนเราบ่ต้องไปซื้อแบบแพงๆมาเฮ็ดทีเดียวนะครับ
อืม
ถ้ามีทุนก็บ่เว้ากันครับตัวน่ะเออแต่ว่าต้นทุนมันสิหลายครับ
อื ม แม่น
คือมีพะยมพะยาก็คือเอามาใช้มีหญ้าบ้านเรานะตามธรรมชาตินี่ถ้ามี
ใช่ คือการเลี้ยงหมูป่านี่คือการตอบโจทย์ให้คนที่เขาแบบต้นทุนน้อยเนาะต้นทุนต่ำ
ครับผม ต้นทุนต่ำครับ
อืม
ผมบ่ได้ลงทุนหลาย
แม่น
ถ้ามีพะยาก็เอาพะยาครับคือบ้านเรานี่มันสิเย็นครับถ้ามีพะยามันสิเย็นกว่าสังกะสีมันสิเป็นธรรมชาติ
อื ม ครับ
มันก็เย็นหน้าร้อนก็เย็น
อืม
เพราะหมูนี่มันไม่ชอบหน้าร้อนอยู่แล้วอากาศร้อนอยู่แล้ว
ครับ
มันอยู่ในดินในธรรมชาติไปเลยครับ
เนี่ย อืม มื้อนี้ก็บ่าวแอดก็ได้มาเยี่ยมคอก อ่า อ่า หมูป่าบ้านๆของบ่าวอี้เนาะครับเนาะ ก็ดีใจหลาย ขอบคุณเนาะครับเนาะที่ให้คำแนะนำเนาะครับ แต่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นอยากเลี้ยง หรือเพิ่นพร้อมเลยเด้อพี่น้องเนี่ย พร้อมแล้วให้จะย้ายบ้านน่ะ ใครสนใจเนาะครับเนาะ มาติดต่อสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวบ่าวแอดสิวาง อ่า เบอร์โทรศัพท์บ่าวอี้เนาะครับไว้เลยเนาะครับ บัดนี้บ่าวอีกับบ่าวแอดเนาะครับเนาะพามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าบ่าวอีเรียบร้อยเนาะครับอ่าบ่าวอีบ้านอ้นเนาะครับบ่าวแอดกับบ่าวอีสิขออำลาพาจากก่อนนะครับพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับบุญยูสุขำรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมนะครับเด้อหักหลายแพงหลายครับไปเลยนะครับบ๊ายบายคร
ครัับสวัสดีครับ
บ